สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่โมนาโกกับ พี เอส วี นะครับ เตะกันในยูโรปาลีกนะครับ เกมในกลุ่ม บี นะครับนัดที่สี่ของ โมโน โมโนโมนาโกนะครับ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส วี นะครับ โดยเจ้าบ้านโมนาโกผลงานในลีกเพิ่งจะสะดุดมานะครับ แพ้มาต่อ แบดนะครับ ซึ่งก็เฮ็ดให้เสีย ความมั่นใจนะครับพอสมควร และเป็นการแพ้ นัดแรกในรอบสามเกมอีกด้วยนะครับ ส่วนกับรายการนี้นั้นยังบ่เป็นทีมของ กลุ่มอยู่นะครับ โดยเก็บไปได้เจ็ดแต้มครับ จากสามเกมที่ผ่านมาซึ่ง นะครับ ก็ยังบ่แพ้ไผ รวมไปถึงการเจอคู่แข่งในเกมนี้ด้วยนะครับ พี เอส วี นะครับ ที่เจอกันมา ครั้งล่าสุดนะครับ พวกเขานั้นก็บุกไปชนะมาได้นะครับ แม้ว่าเกมนี้จะได้เปรียบนะครับ ในการ เฝ้า เฝ้าร่างของเฮานะครับ แต่ก็บ่ยากหรอกครับพอเจอกันในเกมแรก ทางโมนาโกนะครับ ก็เกือบจะยันบ่อยู่เหมือนกันนะครับ ประกอบกับ พี เอส วี ก็ต้องการมาล้างอายด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วมาเล่นด้วยความละเอียดอย่างแน่นอนนะครับ แม้ว่าผลงานในช่วงหลังอาจจะยังบ่นิ่งก็ตามนะครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วน่าจะมีลุ้น อยู่อย่างแน่นอนนะครับ ฟันธงครับ พี เอส วี นะครับ น่าจะพลิกเอา เสมอกันนะครับด้วยสกอร์หนึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับใครมักคลิปนี้เรากดไลค์กดแชร์ฝากติดตามของช่องบุญหลายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ